ศรัทธาท่วมท้นแห่ขอเลขเด็ดไอ้ไข่วัดหนองทอง ได้เลขประทัดชัดแจ๋ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ไอ้ไข่นะคะ ตอนนี้ กระแสแรงมากนะคะ ศรัทธาท่วมท้น ทุกวัดเลยนะคะ คนแน่นเอียดทุกวัดนะคะ ถ้ามี รูปปั้นไอ้ไข่อยู่ที่วัดไหนวัดนั้นนี่คนจะไปทำบุญคึกคักเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ วัดหนองทองนะคะ จังหวัดสุโขทัยนะคะ ไป กราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่นะคะ ซึ่งบรรยากาศที่วัดนี้ไม่ได้แตกต่างจากวัดอื่นเลยนะคะ ประชาชนหลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศนะคะ เพื่อมาขอโชคขอลาภไอ้ไข่ที่วัดหนองทองนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่สิบเอ็ด ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ ทำให้บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะ เดินทางมาขอพรเรื่องหน้าที่การงานค้าขาย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องโชคลาภนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ พบว่ามีนักเสี่ยงโชคต่างมาขอพรไอ้ไข่นะคะ แล้วก็ เฮงแล้วก็ได้โชคไป กันเยอะเลยนะคะ สังเกตจากขวดน้ำแดงแล้วก็สังเกตที่พวงมาลัยที่มาไหว้นะคะ ว่าเยอะขนาดไหนนะคะ รวมทั้งของเล่นชุดทหารนะคะ ที่ชาวบ้านนำมาไหว้แล้วก็แก้บนกุมารไอ้ไข่ที่วัดหนองทองนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ มีชาวบ้านบางคนนะคะ มาได้โชคได้ลาภแล้วก็มาแก้บนนะคะ แล้วก็ได้เลขกลับไปลุ้นต่อนะคะ ซึ่งเลขที่ว่านี่ก็คือเลขหางประทัดนะคะ ซึ่งเขาจุดแก้บนไอ้ไข่นะคะ ซึ่งงวดนี้เขาได้เลขนี้เลยนะคะ แปดห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็แปดห้านะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ เลขประทัดชัดแจ๋วเลยนะคะแปดห้าเจ็ดกับแปดห้านะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไอ้ไข่อยู่ที่ไหนให้โชคคนที่นั่นนะคะ กระแสแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนต้องไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่นะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ที่วัดหนองทองนะคะ ก็ไปที่นี่ได้นะคะ ที่นี่ก็มีไอ้ไข่ให้ท่านขอโชคขอลาภนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ขอให้ไอ้ไข่นำโชคมากับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ